หลังจากตติยสังคานา พระมหินทเถระ โอรสของพระเจ้าอโศก ได้รับมอบหมายให้นำพระธรรมไปเผยแผ่ยังลังกาทวีป เมื่อพระเจ้าทีสะแห่งลังกาทรงพบพระมหินทเถระกลางป่า ก็เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า จนทำให้ลังกากลายเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาในยุคต่อมา นี่คือปางผายแผ่สู่ลังกาทวีป ต่อมาพระนางสังคมิตาเถรีธิดาอีกองค์ของพระเจ้าอโศก เสด็จมาลังกาเพื่ออุปสมบทสตรี จนเกิดหมู่สงฆ์ภิกษุณีขึ้น เป็นปางอุปสมบทภิกษุณี แสดงถึงความเท่าเทียมในธรรมที่เปิดทางให้สตรีเข้าถึงการบวชอย่างสมบูรณ์ และพระเจ้าอโศกเองเมื่อทรงสำนึกในความโหดร้ายของสงคราม ก็หันมาปกครองด้วยธรรมะ โปรดให้สร้างเสาอโศก บันทึกธรรมคำสอน และส่งคณะสงฆ์ออกเผยแผ่พระศาสนาไปทั่วอนุทวีป เป็นปางพระเจ้าอโศกธงธรรม ทำให้พระพุทธศาสนาแข็งแรงในหลายดินแดน